คลอดแล้วครับ วัว บราหมัน คลอดวันพุธ 13 พฤษภา 63 เวลา 13:14 นาที ได้วัวตัวผู้ครับ คลอดเองธรรมชาติครับ วัวแม่แรก คลอดง่ายฮะ
ก่อนก่อน
เชื่องดีครับ ลองแหลงตัวนี้ครับ เชื่องมากครับ จับลูกก็ไม่ชนครับ เชื่องมาก สวยครับ นี่ตัวหนึ่งครับ ชื่อน้อย ชาโลเล่ เป็นสัตว์แล้วครับ แต่เอาผัวมาให้สองรอบครับ ยังไม่เอาผัวสักทีครับ ยังไม่ให้ขึ้นสักทีครับ เอาผัวมาให้สองรอบแล้ว โน่นครับ แม่มันครับ ตัวขาว ใกล้คลอดแล้วครับ
มันนอนแดดได้ลูก
กำลังหัดเดินอยู่ครับ
นุ้ย มันนอนแดดนะลูกน่ะ